ปรับสองล้านโตนฮ้านกลางฤดูกาลนางเอกวงดัง เตรียมโตนฮ้าน จะโดนปรับสองล้านหรือไม่ยังไงติดตามชมติดตามฟังในคลิปนี้นะครับพี่น้องครับกราบสวัสดีครับ เอฟ ซี บ่าวโด่งคนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญขาดบ่ได้เช็คเจนเดิม เอฟ ซี อีลาอุ๋งอิ๋งและ เอฟ ซี พี่ไรอันกาดบัณฑิตทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะเออมื้อนี้เช้านี้นะครับก่อนจะเข้าเรื่องเข้าเล่าเข้าประเด็นหลักของเฮาครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้อีหลาอุ๋งอิ๋งไปทำการแสดงที่บ้านโคกสว่างตำบลหนองแสงอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีนะครับส่วนพี่ไรอันเป็นวันหยุดพักผ่อนเนาะจังใดก็แล้วแต่ขอให้พักผ่อนให้เพียงพอให้เต็มที่ให้มีความสุขกับการพักผ่อนกับครอบครัวในครั้งนี้นะครับที่ญี่ปุ่นเนาะพี่น้องเนาะมื้อเช้านี้ก็เห็นภูเขาฟูจิสวยๆแล้วนะครับพี่น้องครับจากคลิปของแม่อังนั่นเองเนาะไปติดตามเบิ่งความเคลื่อนไหวได้นะครับที่ช่องของแม่อังนะครับเพจของแม่อังนั่นเองพี่น้องครับเอามาเข้าเรื่องเข้าเล่าเข้าประเด็นของเฮาครับพี่น้องครับตามที่ผมได้เกริ่นได้กล่าวมาข้างต้นเนาะพี่น้องเนาะ ปรับสองล้านยังมีอยู่หรือเปล่านะครับหลายผู้หลายคนสอบถามมาหลายผู้หลายคนพูดถึงเป็นอย่างมากนะครับกับกฎข้อภาคีของเครือข่ายหมอลำนะครับที่ก่อนหน้านี้นะครับเป็นกระแสอย่างแรงมากนะครับหลายผู้หลายคนเอามาพูดถึงเป็นอย่างมากกับการประชุมภาคีหมอลำในตอนนั้นนะครับและตอนนี้นะครับยังบ่ได้ยินข่าวข่าวความเคลื่อนไหวนี้นะครับซึ่งหลายผู้หลายคนก็ยังสงสัยอยู่ครับว่ามันจะดำเนินการต่อไปหรือไม่นะครับหรือจะยุติลงแค่ข้อถกเถียงกันเท่านั้นนะครับกับภาคีเครือข่ายหมอลำนะครับพี่น้องครับที่ได้ประชุมกันว่านะครับถ้า มีคนโตนฮ้านนะครับจะโดนปรับสองล้านบาทนะครับซึ่งคนจ่ายก็เป็นทางตัวศิลปินและทางวงเป็นการตกลงกันเนาะวงที่จะรับนั่นเองพี่น้องครับ ซึ่งนะครับพี่น้องครับเหตุการณ์แบบนี้บ่อยากให้เกิดขึ้นกับวงใดกับผู้ใดทั้งสิ้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะสองล้านบ่แม่นเงินจำนวนหน่อยๆนะครับมันเป็นเงินมหาศาลนะครับ แต่บางมุมมองเพิ่นก็บอกว่านะครับพี่น้องครับ กฎหมายมีแล้วก็ต้องใช้กฎระเบียบมีก็ต้องปฏิบัตินะครับถ้าไม่ปฏิบัติกฎหมายหรือกฎระเบียบที่เขียนขึ้นมามันก็เป็นแค่ตัวหนังสือที่เขียนลงกระดาษ เอ สี่ แผ่นหนึ่งมันบ่ได้มีความหมายอีหยังครับ เออหลายผู้หลายคนเพิ่นก็ว่าแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเออจังใดก็แล้วแต่นะครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายก็แล้วกันนะครับจังใดก็นึกถึงนะครับวันแรกนะครับที่เฮาสิเข้ามาอยู่กับวงเพิ่นนะครับบ่ว่าสิเป็นศิลปินคนใดกับวงใดก็แล้วแต่นะครับและวงที่จะรับก็ให้เข้าใจถึงความเป็นวงหมอลำนะครับวงใหญ่นะครับ เฮาก็เคยประสบพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ผมเชื่อนะครับหลายผู้หลายคนหลายวงเคยเจอกับเหตุการณ์เหล่านี้นะครับพี่น้องครับเออการที่จะขาดคนคนหนึ่งไปในวงมันหาตัวแทนมามันก็ยากเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับจังใดก็แล้วแต่อยากให้อยู่จนจบฤดูกาลนะครับบ่ว่าสิเป็นไผก็แล้วแต่กระสร้างเนาะพี่น้องเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมครับซึ่งนะครับบอสโจผู้บริหารใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเด็นนี้เมื่อวานนี้นะครับพี่น้องครับซึ่งเพิ่นได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ไว้แบบนี้ครับปลงข่อยเศร้าตื่นเต้นนำแล้วล่ะวงการหมอลำแต่ละปีคนนั่นจะย้ายวงคนนี้สิไปหม่องนั่นหม่องนี้ข่อยผ่านมาหมดแล้วล่ะเวทีเครื่องเสียงก็ย้ายไมค์อัดแผ่นเดียวอยู่บ้านยังบ่มีข่อยก็ผ่านมาคักละไผสิย้ายวงไปไสข่อยเศร้าตื่นเต้นนำแล้วล่ะว่าแต่อีหล่าอุ๋งอิ๋งอยู่นำพ่อนางก็เว้าตลอดเด้ล่ะบ่ไปไสดอกสู้นำพ่อนี่ล่ะนางมีทุกมื้อนี้ย้อนพ่อย้อนวงพ่อกะวงกะปังไปนำกันพลังนางกะอยู่ทรงเพิ่นว่าพี่น้องครับเออบุญวาสนาเกื้อหนุนค้ำนำส่งให้ปังๆเพิ่นว่าพี่น้องครับแฮชแท็กสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฮชแท็กค่ายอ่อนครับนี่เป็นการเคลื่อนไหวส่วนหนึ่งของบอสโจนั่นเองนะครับและต่อจากนั้นมาหลากหลายมากครับที่หนุ่มโจนะครับได้รัวๆโพสต์ เฟซบุ๊ก เกี่ยวกับประเด็นนี้เลยแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะซึ่งหนึ่งในนั้นที่บอสโจเพิ่นเน้นย้ำก็คือรักองค์กรนะครับบ่ว่าสิเป็นองค์กรใดเนาะพี่น้องเนาะเออทุกคนนะครับถ้ามีความรักความซื่อสัตย์ในองค์กรนะครับและนะครับมีความจริงใจต่อองค์กรเนาะพี่น้องเนาะเช็คเจนอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับผมเชื่อนะครับทุกคนไปได้ดีทุกคนเจริญแน่นอนนะครับอยู่องค์กรใดถ้าเฮาเต็มที่มีความสุขกับองค์กรนั้นนะครับองค์กรและตัวศิลปินจะอยู่ทรงไปนำกันเจริญรุ่งเรืองไปนำกันเช็คเช่นอีหลาอุ๋งอิ๋งพี่น้องครับนี่แหละครับเขาเอิ้นว่าคนหูบุญคุณคนนะครับพี่น้องครับที่หลายผู้หลายคนอาจจะพูดถึงอาจจะได้ยินมาหลากหลายแล้วนะครับเกี่ยวกับโตอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับเด็กคนนี้นะครับเป็นคนหูคุณเป็นคนหูบุญคุณนะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับปฏิเสธบ่ได้ดอกครับที่เราเห็นอีหลาอุ๋งอิ๋งเจริญรุ่งเรืองอยู่ทุกมื้อนี้และมีคนรักคนชมคนฮักคนเมตตาทั่วประเทศอีหลีครับพี่น้องครับเออจังใดก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนก็แล้วกันนะครับอีหลาอุ๋งอิ๋งเนี่ยสิเน้นย้ำสิบอกอยู่ตลอดนะครับตั้งแต่มื้อแรกที่เขามาจนถึงวันนี้นะครับพี่น้องครับพ่อโจเว้าหยังอีหลาก็เชื่อฟังอีหลาก็เฮ็ดตามอีหลาเว้าหยังนะครับพี่น้องครับคนเดียวที่พ่อโจเกรงใจนะครับปฏิเสธบ่ได้คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ สรุปเนื้อหาใจความง่ายๆเลยว่าผู้ใดสิย้ายไปไสจังใดก็แล้วแต่นะครับ ขอเพียงแค่อุ๋งอิ๋งอยู่กับพ่อโจแค่นั้นก็พอแล้วพี่น้องครับ เอาคลิปนี้บ่มีหยังมากมายไปกว่านี้ครับกิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วบ่ถือบ่ควรบ่สุภาพกราบขออภัยไว้ณที่ตรงนี้นะครับ บ่มีเจตนาบ่ดีครับ อยากให้ฮู้อยากให้เห็นแต่สิ่งดีๆแบบนี้ตลอดไปครับพี่น้อง